ตัวนี้ ติดตั้ง receiver dryer receiver dryer เนี่ยพูดง่ายๆก็คือหน้าที่ของเขาก็คือเหมือนเป็นกรองครับกรองสิ่งสกปรกกรองความชื้น แยกความชื้นออกจากระบบนั่นเองนะครับ ตัวนี้พูดง่ายๆคือกรองนั่นเอง วิธีการติดตั้งคอน receiver dryer นะครับ receiver dryer นะครับ ก็คือ receiver dryer เนี่ยต้องอยู่ตรงที่มันระบายความร้อนได้ดีพูดง่ายๆคือมันจะโดดเดี่ยวอ่ะมันจะตั้งโชว์เลย ตั้งสามารถถอดแล้วติดตั้งนะครับอ่าส่วนมากที่เขาติดตั้งเขาติดตั้งใกล้ๆหม้อน้ำคอนเดนเซอร์ ไม่ควรติดตั้งใกล้ใกล้ใกล้รถยนต์นะ เพราะว่ารถยนต์มีอุณหภูมินะครับ ใน receiver ก็จะมีพวกสารบางชนิดที่โดนความร้อนเยอะไม่ได้นะครับ อ่าเดี๋ยวเราเราจะรู้ว่ามันคือสารอะไรนะครับ อ่า ในนี้มีอ๋อข้อที่หนึ่งเลยนะครับ มันจะบอกว่าในคอนใน receiver จะมีสารดูดความชื้นเป็นเม็ดกลมๆครับ แล้วมีพวกฟิลเตอร์ฟิลเตอร์พวกสารพวกนี้จะทนความร้อนไม่ได้ ทนความร้อนเยอะไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นจะเสียสภาพไป ต่อมาครับ ข้อสองเขาบอกว่า ควรนำ receiver dryer มาติดตั้งเป็นอุปกรณ์ตัวสุดท้าย เพราะอะไร เพราะว่าเวลาเราติดตั้งอุปกรณ์ตึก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  เราก็ต้องเปิด เปิดน็อตออกครับ เพื่อให้เพื่อขันท่อเข้าไป เพราะฉะนั้น receiver dryer นะครับ เป็นอุปกรณ์สุดท้าย เพราะ receiver มีตัวดูดความชื้น มีเป็นกรอง เพราะฉะนั้น ไม่ให้เพื่อไม่ให้อากาศเข้าไปใน receiver ได้เยอะเกินไปพูดง่ายๆไม่ให้ดูดความชื้นไว้ก่อนแล้วอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้น receiver เป็นตัวสุดท้ายที่ต้องติดตั้ง และเมื่อไหร่ที่มีการรื้ออุปกรณ์ receiver เป็นตัวแรกเอ้ยเป็นตัวอุปกรณ์ที่ต้องเปลี่ยนตลอดนะครับ เหมือนน้ำมันเครื่องของเรา ต่อมา receiver dryer นะครับ เมื่อติดตั้ง เมื่อติดตั้งนะครับ จะต้องยึดให้แน่นนะครับ เพื่อป้องกันการสั่นสะเทือน และข้อสำคัญเลย receiver dryer ต้องติดตั้งในมุม เก้าสิบ องศา โดยธรรมชาติแล้วต้องตั้งมุม เก้าสิบ องศา เพราะว่ามันมีของเหลวเข้ามาของเหลวแล้วเข้ามาแล้วต้องอัดแล้วของเหลวถึงออกไปได้ เพราะฉะนั้นมุมนี่สำคัญนะครับ ถ้ามุมเอียงเกินไป จากของเหลว ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่มาจากคอนเดนเซอร์เนี่ยของเหลวมันไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ยังเป็นแก๊สอยู่อะไรเงี้ย แล้วก็ receiver เราต้อง รับของเหลวลงมาแล้วลงไปสู่ข้างล่างเนี่ยถ้ามันเอียงปุ๊บแก๊สอาจจะรั่วแก๊สอาจจะทะลุ receiver ไหลแอบแอบไหลเข้าไปใน ในอุปกรณ์ตัวต่อไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นการติดตั้ง receiver เลยสำคัญนะครับ ต้องตั้งที่มุม เก้าสิบ องศา กรณี receiver dryer นะครับทำไมต้องติดตั้งที่มุม เก้าสิบ องศา เพราะว่า receiver dryer เนี่ย จะต้องมองเห็นได้ เพราะว่าใน receiver dryer จะมีตัวนี้ครับ เขาเรียกว่ากระจกมองสารความเย็น ก็เราจะสามารถเห็นสารความเย็นไหลผ่านตรงนี้ได้ สารความเย็นไหลผ่านนะครับ ก็จะเป็นเหมือนเม็ดน้ำเลยครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่ปริมาณน้ำยามีปริมาณที่เพียงพอจะไหลเป็นน้ำ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเราสตาร์ทรถแล้ววิ่งไปแล้วเนี่ย ตรงนี้เป็นฟอง เป็นฟองแสดงน้ำยาแอร์เราน้อย โอเคนะครับ แต่ถ้าไม่มีอะไรไหลเลยแสดงไม่มีน้ำยาแอร์นะครับ อ่ะ อ่าข้อข้อสามนะครับ ห้ามต่อ receiver dryer ผิดทางเด็ดขาดอ่าอย่างอย่างที่บอกนะครับ มันมีทางเข้าทางออกมี in เลย receiver dryer เนี่ยก็คือถ้าเราต่อผิดฝั่งเนี่ย จากที่มันต้องผ่านกรองผ่านความชื้นเนี่ย มันก็ มันแทนที่มันต้องผ่าน แต่มันกลับไม่ผ่านมันจะอาจจะย้อนกลับอะไรเงี้ย มันก็มีมีผลนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาต่อทาง in ก็คือมาจากคอนเดนเซอร์นะครับ ทางที่ in นะครับ in ปุ๊บท่อที่ออกจากคอนเดนเซอร์เนี่ยวิ่งมาหา in in จาก receiver dryer ต่อมา นี่ก็คือการติดตั้ง receiver dryer นะครับ อันที่สี่นะครับ การติดตั้ง evaporator evaporator ก็คือชุดที่ รับรับความเย็นนะครับ ชุดที่รับความเย็นจาก expansion valve แล้วฉีดจุ๊บจุ๊บจุ๊บมีความเย็นเรียบร้อย ชุดที่มีพัดลมพัดลมวิ่งผ่านครับชุดนี้ ชุดนี้ evaporator นะครับ เพราะฉะนั้นในชุดนี้นะครับ การติดตั้งนะครับต้องติดตั้งให้อยู่กลางห้องโดยสารนะเพื่อการฉีดการเป่าอากาศหรือความเย็นเนี่ยมาให้ทั่วทุกคนนะครับ ข้อสองครับชุด evaporator จะต้องติดตั้งให้เงยหน้าขึ้นเล็กน้อย เงยหน้าเพราะอะไรเพราะว่าอย่างที่บอกครับ ตรงนั้นจะเป็นเหมือนก้อนน้ำแข็งครับ มีพัดลมเป่าก้อนน้ำแข็งละลาย พอมันละลายแล้วเนี่ย ถ้าเราตั้งเป็นเก้าสิบถ้าตั้งเป็นแนวระนาบปุ๊บน้ำน้ำที่มีในการละลาย มันก็จะไหลไหลเต็มนั้นพื้นนั่นเลย แต่ถ้าเราเอียงให้มันมีรูระบายของเขาให้มันไปตรงรูระบาย เอียงนิดนึงนะครับไม่ได้เอียงแบบเยอะนะครับ เอียงประมาณสักอ่าห้าหกสิบองศาอะไรอย่างนี้ เอียงสักนิดนึงนะครับ จุดน้ำที่ทิ้ง น้ำที่เขาเรียกว่าจุดน้ำทิ้งครับ เวลาเราจอดรถจะมีน้ำหยดลงมาใต้ท้องรถนั่นแหละตรงนั้นนะครับ มันก็จะไหลไปตรงนั้นนะครับ ชุด evaporator ต้องติดตั้งให้เงยหน้าขึ้นเล็กน้อยนะครับ ต่อมาครับท่อน้ำทิ้ง ใช้สำหรับทิ้งน้ำที่ไหลผ่านนะครับ เราไม่ควรมันในท่อมันจะมีมันมีแค่รูครับ เพราะฉะนั้นจะมีจะมีท่อท่อท่อเป็นท่อยางครับต่อมาอีกทีนะครับ ท่อต่อมาทีให้ออกมานอกรถออกมานอกรถนะครับ ต่อมาข้อสี่ครับ การติดตั้ง evaporator นะครับ ต้องสะดวกต่อการพูดง่ายคือต้องสะดวกต่อท่อระบบสารทำความเย็นต้องมีท่อต้องสะดวกต่อการแก้ไขปรับปรุงนั่นเองนะครับ ตรวจสอบและบริการนั่นเองนะครับ evaporator ของเราอ่าอันนี้ก็เหมือนข้อข้อที่ผ่านมานะครับ ข้อที่ข้อสองการห้ามติดตั้ง evaporator ให้อยู่แนวขนานกับพื้นนะครับ เพราะจะทำให้ท่อน้ำทิ้งอ่ะทิ้งน้ำได้ไม่สะดวกนั่นเองนะครับอืมอ่าอันนี้เป็นการติดตั้ง evaporator นะครับ เพราะเป็นอุปกรณ์สำเร็จอยู่แล้ว evaporator นะครับขอขอแค่การระบายความระบายน้ำได้ดีก็พอตัวตัวสุดท้ายนะครับอ่าเราก็มาติดตั้งอะไร การติดตั้งท่อสารทำเย็น อันนี้ก็สำคัญนะครับ ท่อสารทำเย็นก็อย่างที่เรารู้นะครับ ว่าท่อก็มีหลายชนิดท่อพลาสติกเอ่อเป็นท่ออลูมิเนียม เป็นท่อยางมีหลายหลายแบบ option เยอะนะเรื่องท่ออืมเรามาเรียนกันเลยดีกว่าติดตั้งท่อสารทำเย็นหนึ่งนะครับบอกว่า การติดตั้งท่อสารความเย็นเนี่ย ต้องคำนวณถึงอะไรบ้างอ่าเรามาดู หนึ่ง ถ้าอันนี้เดี๋ยวแยกเป็นท่อก่อนนะท่อยางท่อยางครับถ้าเราไปซื้อท่อท่อยาง ท่อยางก็จะได้เป็นอุปกรณ์เชื่อมต่อระหว่างด้านอัดของคอมเพรสเซอร์ แล้วก็ด้านเข้าของคอนเดนเซอร์พูดง่ายคือด้านอัดออกจากคอนเดนเซอร์พออัดปุ๊บเจอคอมคอนเดนเซอร์ปุ๊บเนี่ย จากคอมเพรสเซอร์ไปคอนเดนเซอร์ท่อนั้นจะเป็นท่อยางสามารถเป็นท่อยางได้โอเคนะครับ อ่าแล้วอีกอันนึงก็คือและระหว่างท่อดูดของคอมเพรสเซอร์กับท่อทางออกของ evaporator พูดง่ายคือออกจากคอมเพรสเซอร์เนี่ยมันจะมีสองท่อใช่ไหมครับท่อแรกเนี่ยไปที่คอนเดนเซอร์อีกท่อนึงออกมาจาก evaporator สองท่อนั้นเป็นท่อยางได้เลยโอเคนะครับเวลาไปซื้อซื้อเป็นท่อยางได้เลยนะครับ ต่อมา ท่อที่เป็นโลหะใช้สำหรับส่วนไหน ใช้ระหว่างท่อทางออกทางออกของคอนเดนเซอร์ ทางออก ท่อทางออกของคอนเดนเซอร์นะครับวิ่งเข้าไป ใน receiver dryer พูดง่ายคือ ทางออกคอนเดนเซอร์วิ่งไป receiver แล้วก็อีกทางนึงนะครับออกจาก expansion valve ออกออกจาก receiver ไป expansion valve นี่คือท่อแบบเป็นโลหะเพราะฉะนั้นแต่ว่าไม่จำเป็นเสมอไปต้องตามนี้นะครับท่อยางหรือว่าท่อโลหะอาจจะใช้ ส่วนอื่นได้หมายถึงว่าอาจจะเป็นไม่มีท่อยางเป็นท่อโลหะทั้งหมดเลยก็ได้ ก็เหมือนก็ใช้ได้นะครับ ทำไมทำไมเขาบอกว่าทำไมต้องใช้เป็นท่อยางนะครับเพราะว่าการการจับหรือว่าการ ไม่ต้องไปดัดท่อไม่ต้องอะไรเงี้ยมันใช้ง่ายแค่นั้นเองนะครับแต่ข้างในก็เหมือนกันหมดสามารถใช้ด้วยกันได้นะครับไม่ได้ฟิกว่าจะเอาแบบยางหรือว่าเป็นแบบโลหะ ต่อมาครับ อ่า เขาบอกว่าข้อพิจารณาสำหรับการติดตั้ง ท่อสารความเย็นนะครับ พิจารณาอะไรบ้างข้อหนึ่งนะครับ ควรหลีกเลี่ยงท่อสารความเย็นเบียดชิดกับชิ้นส่วนของเครื่องยนต์อ่าอย่างที่เรารู้นะครับเครื่องยนต์มีการส่ายตลอดเวลา เพราะฉะนั้นท่อระบบปรับอากาศจะแยกออกจากเครื่องยนต์เลยนะครับคือจะหยุดจุดหาจุดยึดใหม่เลยไม่ใช่ไม่มียึดกับเครื่องยนต์เลย มียึดเดียวก็คือยึดตรงคอมเพรสเซอร์นั่นเองนะครับที่จะยึด กับเครื่องยนต์นะครับแต่เครื่องยนต์ก็ส่ายดึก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  เพราะฉะนั้นท่ออย่างที่เขาบอกครับท่อหลักๆที่อยู่ตรงคอมเพรสเซอร์ก็จะเป็นท่อยางเพื่อแบบมีระยะระยะยืดหยุ่นได้นะครับ ต่อมา ไม่ควรติดตั้งชิ้นส่วน ไม่ควรติดตั้งท่อสารความเย็นใกล้กับชิ้นส่วนของรถยนต์นะครับที่มีความร้อนเช่นท่อไอเสียเพราะฉะนั้นสารทำความเย็นมันมันอยู่ในท่ออยู่แล้วนะครับถ้ามันอยู่ใกล้ความร้อนมันก็ อย่างว่าคุณภาพหรือว่าหรือว่า ความอ่อนไหวของสารทำความเย็นก็คือพูดง่ายคือสารทำความเย็นมีจุดเดือดต่ำอะไรเงี้ยมันไม่อยู่ใกล้เกินไปอาจจะทำให้ อาจจะทำให้การทำงานของน้ำยาหรือสารทำความเย็นมีประสิทธิภาพที่ด้อยลงนั่นเอง ต่อมาครับ ข้อสามนะครับ ควรยึดท่อ ทำความเย็นให้แน่นติดกับตัวถังรถอ่าท่อต้องติดติดกับตัวถังไม่ติดกับเครื่องยนต์นะครับ ติดเลยแบบ โดยใช้ clamp clamp ก็คือเหมือนกับเป็นตัวยึดนะครับยึดท่อแบบเหมือนเหมือน เหมือนเราเคยเรียนหัวฉีดเนาะเอ้ยเครื่องยนต์ดีเซลครับตรงท่อท่อหัวฉีดดีเซลจะมีตัวยึดท่อให้มันอยู่ในสี่เส้นอะไรเงี้ยสี่ท่ออะไรเงี้ยนั่นแหละเขาเรียกว่า clamp clamp ยึดท่อลักษณะเป็นแบบนั้น สี่นะครับควรชโลมน้ำมันหล่อลื่นคอมเพรสเซอร์ พูดง่ายคือตรงปลายท่อจะเป็นเกลียวนะครับเขาจะชโลมน้ำมันก่อน แล้วเวลาแล้วก็ขันเข้าไปนะข้อห้าเวลาขันขันเกลียวตรงนี้เข้าไปแล้วเนี่ย ให้เราอ่ะ ให้เรา ให้เราดูด้วยนะว่ามือเราต้องขันให้แน่นก่อนแล้วค่อยใช้ประแจพูดง่ายคือขันขันให้มันเข้าไปก่อนนะครับ ไม่ใช่มาถึงว่า เสียบปุ๊บใช้ประแจเลยเพราะฉะนั้นอาจจะปีนเกลียวได้นะครับ ต่อมาข้อหกครับ เพราะฉะนั้นเวลาการขันอุปกรณ์ระบบปรับอากาศนะครับ ต้องมีประแจน้อยสองตัว เพื่ออะไรเพื่อเวลาต้องมีตัวนึงจับ มันจะมีเหมือนกับว่าเป็นอ่าเป็นน็อตฝังนะครับเป็นน็อตฝังมีเกลียวฝังอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ เราจะขันเกลียวของเราอีกตัวนึงต้องมีน็อตจับนะไม่งั้นเดี๋ยว เกลียวจะปีนเกลียวไม่พอ ขันแรงเกินไป อะไรแบบนี้นะครับ อาจจะทำให้อุปกรณ์เสียหายได้นะครับ อันนี้ก็คือการติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆ ระบบปรับอากาศนะครับ ก็มีอยู่ประมาณห้าอันแบบนี้อ่ะ ก็ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับขอบคุณครับ